สวัสดีค่ะ พบกับหมอทิพย์ปณิชาอีกเช่นเคย ในช่อง YouTube ของเรา วันนี้แม่หมอมาอัด Pick a Deck หัวข้อความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆที่ เกิดปีขาลกันนะคะ นะวันนี้แม่หมอมีภาพของพระลักษมี เทพผู้ประทานความร่ำรวยและโชคลาภให้แก่เราผู้อยู่เบื้องหลังอันสวยสดงดงามนี้นะคะ ชาวปีขาลมีชันษาเป็น ผีเสื้อผู้หญิงนะคะนะ ชาวปีขาลธาตุไม้ มีชะตาชีวิตคล้ายกับพระสุวรรณ ที่ อาศัยอยู่ในป่าคอยดูแลเลี้ยงดูบิดามารดาตาบอดนะคะ ซึ่งบำเพ็ญพรตอยู่ในอาสม ชะตาชีวิตมักจะได้ดีเพราะญาติพี่น้องอุปถัมภ์นะคะ มิ่งขวัญอยู่ที่ต้นขนุน ต้นลัง ปลูกไว้ในบ้านจะมีมงคลมากๆค่ะเพื่อนๆคะ พระอังคารเป็นปากนะ ส่วนมาก ผู้ที่เกิดปีขาลบางครั้งอาจจะเป็นคนที่พูดตรงเกินไปนะคะ หรือเขาเรียกว่า มักพูดจาโอหังกระด้างกระเดื่องก็เป็นไปได้นะ คือลักษณะของการที่ไม่ค่อยยอมใครนะคะ และพระพฤหัสเป็นใจ จิตใจดีมีคุณธรรมนะคะ รักในการศึกษาเล่าเรียนหาความรู้ใส่ตัว พระอาทิตย์เป็นที่นั่ง มักมีไฟในที่ลับ นะ ถ้าเป็นหญิง คุณอาจจะมีคู่ครองมากกว่าหนึ่งคนก็เป็นไปได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ เกิดปีขาลนะ และพระพุธพระศุกร์เป็นมือ ชอบการช่างต่างๆ งานฝีมือต่างๆนะคะ พระเสาร์พระจันทร์เป็นเท้า มักอยู่กับที่ได้ไม่นาน ถ้ารับราชการถูกโยกย้ายบ่อยๆ ถ้าประกอบอาชีพต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางบ่อยๆ จะถูกโฉลกดีมากค่ะเพื่อนๆคะ แม่หมอขออธิษฐานจิตสับพลังงานหน้าไพ่แทนเพื่อนๆที่เกิดปีขาลในเรื่องความรักความสัมพันธ์ สถานการณ์ของคุณเป็นเช่นไรนะคะนะ มาดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆที่เกิดปีขาลกันนะคะ พลังงานหน้าไพ่อันใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่ามาฟังสนุกๆจากแม่หมอนะคะนะอย่าจริงจังซีเรียสนะคะ FC ของแม่หมอ แม่หมอขอสับพลังงานหน้าไพ่นะคะ ขอดู ความเป็นไปได้ นะในสถานะความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆที่เกิดปีขาล นะใบแรก The Lover นะคะ ตามด้วย5เหรียญ และ7เหรียญค่ะเพื่อนๆคะ ตามด้วย Temperance อันนี้ขออภัยนะคะ เป็นไพ่ของ8เหรียญนะคะเพื่อนๆคะ และ King of Cup เขาบอกว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆที่เกิดปีขาลณขณะนี้บางคนบางคู่กรณีคุณ ถูกทิ้งให้อยู่อย่างเดียวดายใช่ไหมคะเพื่อนๆคะนะเพื่อนๆชาวปีขาลของแม่หมอ บางคนนะคะในนี้ในเรื่องความรักคุณเองอาจจะกำลังเขาเรียกว่าขมักเขม้นในการสร้างเนื้อสร้างตัวไหมนะเก็บหอมรอมริบหรือบางคนอาจจะมีกิจการเป็นของตัวเองนะคะนะเป็นหัวหน้างานมีงานที่เราสามารถทำด้วยตัวเองเช่นงานฝีมืองานช่างนะ งานทางด้านการซ่อมทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะเราสามารถทำได้โดยการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างรายได้สร้างเงินได้ด้วยตัวเองแต่ในเรื่องของความรักพลังงานที่แม่หมอเห็นณขณะนี้เพื่อนๆ FC ที่ เกิดปีขาลคะนะคุณเองกำลังอยู่ในความทุกข์ความเจ็บปวดที่มันต้องต่อสู้เพียงลำพังเพียงคนเดียวไหมดังภาพนะคะมีภาพของชายผู้นี้และหญิงผู้นี้ที่ต้องเดินอย่างหนาวเหน็บท่ามกลางหิมะนะคะมันช่างดูเขาเรียกว่าขัดสนขับแค้นใจนะ และอีกสถานการณ์หนึ่งเพื่อนๆที่เกิดปีขาลณขณะนี้คุณเอง อาจจะอยู่นิ่งๆในที่ของคุณไหม เป็นคนที่อะไรที่เข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ณขณะนี้ FC ที่เกิดปีขาลคุณเองเหมือนคนที่โนสนโนแคร์นะเป็นคนที่มุ่งมั่นทำงาน ด้วยความตั้งใจเป็นคนที่มีรายได้ดีใน ระยะนี้นะคะซึ่งที่ผ่านมาหากมีปัญหาในเรื่องการเงินนะณขณะที่ เพื่อนๆมารับชมรับฟังคลิปนี้ เขาเรียกว่าการเงินของคุณเริ่ม มีทิศทางที่ดีขึ้นนะคุณสามารถอยู่ด้วยความมั่นคงอยู่แบบคนนิ่งๆอยู่เฉยๆนะคะหน้าตาโนสนโนแคร์ด้วยซ้ำไปนะช่วงนี้ คุณเองอาจจะมีจิตใจอีกจิตใจหนึ่งต้องการอยากให้ The Lover เกิดขึ้นกับคุณ คุณอยากให้ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณใช่ไหมคะนะในเรื่องของความรักเขาเรียกว่าคุณอยากเจอคู่แท้นั่นเองนะคะนะที่ผ่านๆมา FC ของแม่หมอที่ เกิดปีขาลส่วนมากเขาเรียกว่าเจอปัญหาในเรื่องของความรักบางคนอาจจะมีความรัก เรื่องสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้องไหมทำให้คุณกับคนรักมีปัญหากัน และตอนนี้คุณอาจจะตัดจบหรือเลิกลากันสักระยะหนึ่งและ อยู่ลักษณะของคนที่กำลังเยียวยาจิตใจตัวเองนะคะอยู่เพียงลำพังก็เป็นไปได้นะ เขาบอกว่าเพื่อนๆที่เกิดปีขาลในช่วงนี้นะคะคุณอาจจะมีความว้าวุ่นใจนะเรื่องความรักก็เป็นไปได้นะคะนะคุณน่าจะมีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร งานที่ใช้จินตนาการหรืองานที่ต้องใช้ความสวยความงามเป็นที่ตั้งก็เป็นไปได้ หากเพื่อนๆที่เกิดปีขาลคุณทำงานในเรื่องของประชาสัมพันธ์หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการพูดจะดีมากนะคะณขณะนี้แม่หมอคิดว่าคุณน่าจะเกิดความสับสนว่าวุ่นใจนะคะในการตัดสินใจ นะเรื่องใดเรื่องหนึ่งคือต้องใช้เหตุผล และใช้ความรอบคอบในการตัดสินใจโดยเฉพาะเรื่องของความรักนะคะนะชาวปีขาลคุณเกิดรักสามเศร้าเข้ามาไหมแล้วทำให้ร้อนรุ่มกุ้มใจหรือณขณะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ FC ของแม่หมอชาวปีขาลคะคุณอาจจะมีความรักเข้ามาทักทายก็เป็นไปได้นะคะพลังงานที่แม่หมอเห็นเพราะเนื่องด้วยคุณเป็นคนมีเสน่ห์น่ารักนั่นเองนะ เขาเรียกว่าช่างพูดช่างเจรจานะน่ารักน่ารักดังนั้นคุณจึงเป็นที่ต้องการ ของบุคคลอื่นทั่วๆไปนะคะหรืออีกในหนึ่ง นะชีวิตคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเพื่อนๆคะ นะอาจจะ เป็นงานที่คุณต้องเดินทางนะงานที่ไม่ค่อยได้อยู่กับที่ก็เป็นไปได้นะคะแม่หมอเห็น ส่วนในเรื่องของความรัก หากเป็นท่านชายที่เกิดปีขาลนะไพ่ของ The Lover บอกว่าบางครั้งคุณนั้นชีวิตในเรื่องของความรัก มัก มีหญิงที่เข้ามาพัวพันกับคุณและเกิดปัญหารักสามเศร้าทำให้คุณลำบากใจเป็นที่สุดก็เป็นไปได้นะคะหรือ FC ของแม่หมอที่เป็นท่านหญิงนะชาวปีขาลคะ คุณกำลังเจอปัญหารักสามเศร้านะ แล้วทำให้คุณเองต้อง ตัดจบหรือนะ อยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆในที่ของเราดีกว่าค่ะแม่หมอคะนะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ พยายาม สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างรายได้ให้เกิดแก่ตัวเองก็เป็นไปได้นะคะช่วงนี้ แต่ The Temperance เข้ามาเสริมแม่หมอคิดว่า ในไม่ช้าคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงนั้นบางครั้งบางคู่กรณี คุณอาจจะต้องโยกย้ายที่อยู่ หรือโยกย้ายหน้าที่การงานนะคะ แม่หมอเห็นพลังงานนะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ความรัก ของเพื่อนๆที่เกิดปีขาลในอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นเช่นไรนะคะ แม่หมอขอพลังงานหน้าไพ่ค่ะเพื่อนๆคะ พลังงานใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอนะ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะเพื่อนๆคะ พลังงานอาจจะเกิดขึ้นฝั่งเราหรือฝั่งคู่กรณีในเรื่องของความรักก็เป็นไปได้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ ใบแรก4ถ้วย ตามด้วย Ace of Cup 1ถ้วย และ4ไม้เท้า ตามด้วย3ดาบนะ สถานการณ์ความรักที่ผ่านมาปัญหารักสามเศร้าเกิดขึ้นชัดมากค่ะเพื่อนๆ FC ของแม่หมอนะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดปีขาลและ Ace of Pentacles 1เหรียญ เขาบอกว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ แนวโน้มที่จะเป็นไปได้ในอนาคต เพื่อนๆชาวปีขาลณขณะนี้คุณอาจจะ เป็นคนที่มีกำแพงนะในเรื่องของความรักไปแล้วก็ได้นะคะ เพราะจากสถานการณ์ความรักที่ผ่านๆมาทำให้เราทุกข์ใจเจ็บปวดในเรื่องของความรักปัญหารักสามเศร้าเราสามคน หรือปัญหารักพี่เสียดายน้องนะเกิดขึ้นกับชาวปีขาลอยู่บ่อยๆครั้ง อันนี้แม่หมอเห็นณขณะนี้คุณเองน่าจะเป็นคนที่เลือกมากเลือกเยอะแล้วนะคะตอนนี้ เป็นคนที่อยากอยู่นิ่งๆในที่ของเราทำงานทำเงินค่ะแม่หมอคะและอยากจะรอคนที่เป็นคู่แท้ของเราเข้ามาในชีวิตจริงๆสักทีหนึ่งที่ผ่านๆมานะมันเหนื่อยมันหนักค่ะแม่หมอคะในเรื่องของความรักนะณขณะนี้เพื่อนๆที่เกิดปีขาลคุณยังไม่เลือกในการที่จะคบใครทั้งสิ้นอยู่ลักษณะของคนเลือกมากเลือกเยอะนะอยู่นิ่งๆเงียบๆเฉยๆต่อให้มีความสัมพันธ์อื่นๆใดมาหยิบยื่น คุณยังไม่รับพิจารณานะคะนะด้วยความที่ณตอนนี้เราผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะ เราขอเจอคนที่เป็นคู่แท้จริงๆเข้ามาในชีวิตได้ไหมนะเพื่อนๆชาวปีขานร้องขอนะอยากให้คนที่มาสร้างความสุขให้แก่เรามาประทานเหรียญนะหยิบยื่นจากสวงสวรรค์ให้แก่เราและการสร้างความสุขครั้งนี้ชาวปีขานอยากจะมีชีวิตที่มั่นคงแล้วค่ะเพื่อนๆคะนะเขาเรียกว่าหากคุณเจอคู่แท้ นะคนคนนี้ที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณอาจจะเป็นคนเก่าที่เคยคบกันหรือเป็นคนที่คุณเลิกลาไปแล้วก็เป็นได้นะคะแต่ในต่อไปในอนาคตแนวโน้มคุณอยากจะเข้ามาเติมเต็มจนเป็นสี่ไม้เท้าจนเป็นเขาเรียกว่าครอบครัวที่มั่นคงนะตอนนี้ เพื่อนๆปีขานมีความคิดแบบนี้นะคะอยากจะมีคนรักนะที่รู้ใจกันเป็นดั่งคู่แท้เขาเรียกว่ามองตารู้ใจนะและเป็นความรักที่มั่นคงถึงขั้นลงหลักปักฐานนะสี่ไม้เท้าเกิดขึ้นนะคะแม่หมอขอสับพลังงานบทสรุปความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆที่เกิดปีขานนะบทสรุปความรักความสัมพันธ์นี้ขอพลังงานหน้าไพ่5ใบค่ะเพื่อนๆคะ ใบแรก The Fool ตามด้วย2ดาบ และ ไพ่ของ8ดาบค่ะเพื่อนๆคะตามด้วย2ไม้เท้า และ2เหรียญ พลังงานความรักความสัมพันธ์ ของเพื่อนๆที่เกิดปีขานแม่หมอขอขยับหน้าไพ่นะคะแม่หมอคิดว่าบทสรุปความรักครั้งนี้ คุณกับ คนที่คุณรักณขณะนี้นะเพื่อนๆที่เกิดปีขาน คุณกำลังคิดว่าปัญหาความรักมันเหมือนมืดแปดด้านค่ะแม่หมอคะปัญหาที่เดินซ้ายก็เจ็บขวาก็เจ็บปัญหาที่เหมือนเขาเรียกว่ากลับไม่ได้ไปไม่ถึงเกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่เกิดปีขานนะคะพลังงานอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดก็ได้นะคะเป็นพลังงานโดยรวมนะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดปีขานบางครั้งคุณคิดว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเหมือนคนที่มืดแปดด้านนะยังตัดสินใจอะไรไม่ได้คุณกำลังสับสนรังเลใจเหมือนภาพของ คนที่ถือดาบนี้นะคะดวงตาก็ถูกพันไว้นะไม่สามารถมองเห็นได้เลยคุณจึงเกิดการสับสนวุ่นวายใจนะคะนะในการที่จะเลือก แก้ไขปัญหาในเรื่องของความรัก หาก คนใดที่มีปัญหาในเรื่องของคนรักที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน หรืออยู่ห่างไกลกันคนละต่างประเทศ คุณกับเขาอาจจะอยู่เพียงการส่องมองก็เป็นไปได้นะคะนะ บางคู่บางกรณีอยู่คนละจังหวัด มันมีปัญหาเรื่องโควิดเข้ามาณตอนนี้ คุณคงเดินทางไปมาหากันไม่ได้แน่นอน และสถานการณ์ที่ผ่านมาในเรื่องของความรัก คุณกับเขามีปัญหาในเรื่องรักสามเศร้า เราสามคน ปัญหาการถูกทรยศหักหลังเกิดขึ้น จนณขณะนี้ชาวปีขาลอาจจะถูกทอดทิ้งให้อยู่เดียวดาย แต่คุณเองยังมีความหวังเล็กๆนะคะ อยากให้The Lover ทำงาน อยากให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณ อยากจะเจอกับคู่แท้ที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณให้เป็นดังสี่ไม้เท้านะ ซึ่งขณะนี้คุณกำลังเลือกมากเลือกเยอะ คิดมากคิดเยอะนะคะนะ พลังงานบทสรุปที่แม่หมอเห็น แม่หมอเห็นเป็นพลังงานคนเดิมๆ อาจจะ ได้มาบรรจบ พบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่ง พลังงานของสองเหรียญ การถ่ายเทที่โยกซ้ายไปขวา แต่ก็ไม่มีวันที่จะจากกันไปได้นั่นเองนะคะนะ แม่หมอเห็น The Fool เกิดขึ้นในใบแรก ในบทสรุป แม่หมอต้องคิดว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองไหม ชอบความรื่นเริงบันเทิงใจเป็นที่ตั้ง และชอบอิสระมากๆนะคะ ไม่ให้ใครมาข่มเหงรังแกนั่นเอง หากใครจะมาบังคับคุณนะ มาตีกรอบให้คุณ The Fool ผู้นี้ไม่มีทางยอมแน่นอนนะคะ ณ ขณะนี้เพื่อนๆที่เกิดปีขาลนะ คุณยังชอบสนุกท่องเที่ยวไปในโลกกว้าง แต่ก็ยังใจหนึ่งก็ยังคิดจะทำยังไงดีกับปัญหาที่เกิดขึ้น คนที่เรารัก เขากำลังจะวางกรอบให้เรา เขากำลังจะควบคุมเรา แต่ตัวเรายัง ไม่อยากจะถูกวางกรอบนะ แต่ด้วยที่คุณเองก็ยังอยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์ อยากจะมีรักที่สดใสนะ ตอนนี้สับสนวุ่นวายใจไปหมดเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เกิดปีขาล แม่หมอขออธิษฐานจิตพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนะ เราบรรดานางฟ้าและ เทวทูตยูนิคอร์นนะคะ จากสวงสวรรค์ เขาต้องการแนะนำอะไรกับ เพื่อนๆที่เกิดปีขาลในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ แม่หมอขอพลังงานหน้าไพ่3ใบนะคะ ใบแรก Dolphin พลังงานของปลาวาฬนะ เขาบอกว่าคุณไม่ต้องกังวล ไม่ต้องวิตกในเรื่องใดๆ ในอนาคต ยังไงซะ คุณจะได้เจอความสุขแน่นอน คุณจะไปถึงฝั่งฝันในเรื่องของความรักแน่นอนค่ะเพื่อนๆคะ ใบที่2 Protector นะ ความรักของคุณได้ถูกโอบอุ้มไว้แล้วนะคะ เหล่าบรรดาจากสวงสวรรค์ เขาจะประทานความสุขให้แก่เพื่อนๆที่เลือกกองก๊าซกองนี้นะ และก็เพื่อนๆที่เกิดปีขาลกองก๊าซกองนี้นะคะ Engagement ใบที่3 เหล่าบรรดาเทวดาเทวทูตจากสวงสวรรค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์เทพองค์ไทยต่างๆนะคะ เขาได้มาประทานพรให้แก่คุณแล้วนะคะ คุณจงรับไว้ความสำเร็จครั้งนี้นะ มันอาจจะดูเหมือนเป็นไปได้ไหมคะแม่หมอ ถูกทิ้งนานแล้วค่ะนะ หนูดูแลตัวเองได้แล้วค่ะณขณะนี้ แต่ในใจก็ยังมีความหวังแอบคิดเล็กๆนะ แอบหวังเล็กๆ อยากเจอคู่แท้ค่ะแม่หมอคะ ขอเป็นคนที่รักเราจริง และเป็นคนที่ดีมากๆนะ เข้ามาเติมเต็มให้เรา เกิด ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เกิดเป็นภาพของครอบครัวที่สมบูรณ์เกิดขึ้นแก่เรานะคะนะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้ FC ของแม่หมอที่เกิดปีขาลนี้นะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องความรักนะคะ วันนี้แม่หมอจบคลิปกองก๊าซแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณทุกๆคนทุกๆคอมเมนต์และการกดติดตามแม่หมอนะคะ แม่หมอบ๊ายบายนะคะ พบกับคลิปต่อไปของแม่หมอนะคะ สวัสดีค่ะ